เสียงกระซิบ มิบมิบ โอ้โอตอนกลางคืนอีกแล้วอ่ะ ได้เลยครับ ไปกัน ไม่มีใครตื่นใช่ไหม <laughs> ขอโทษนะทุกคน ฉันต้องออกไปเดินเล่นซะหน่อย เหยียบซะเลย ตามเสียงกระซิบไปครับ อุ้ย
Where are you two?
ทั้งสองคนไปอยู่ที่ไหนกัน นั่นนะสิ ไปอยู่ไหนกันนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่ไหนนั่นแหละนะครับ เพราะว่า คฤหาสน์นี้มันใหญ่เหลือเกิน ตอนนี้วิ่งเสียงดังไปน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ อุ๊ย ได้ยินเสียงกระซิบแต่ว่า มีคุณนาย
Where are you two?
ไฮยาจะไปยังไงอ่ะหรือว่าเราต้องแอบเฮ้ยตรงนี้มีกระดาษครับ เขียนว่าอะไรอ่ะฉันได้ยินเสียงตอนกลางคืนด้วย มันเหมือนว่าทุกๆอย่างมันจะเริ่มแย่ลงแล้วเบเวอรี่เนี่ย ขัดขืนว่ามันเป็นเสียงของเด็กนั่นแหละแต่ว่าฉันเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างอย่างอื่นด้วยอ่ะฉันเชื่อว่าความศรัทธาของฉันจะทำให้ฉันปลอดภัย จากมาทรอนซูนะครับโอเค ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทุกคน วายโอเค ลงมาด้านล่างครับ แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อ แวบๆอย่างโหดนะครับ เสียงกระซิบอย่างดังอะตอนเนี้ยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ แต่ว่าผมจะ ขึ้นไปด้านบน ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะมีอันนั้นอยู่นะฮะ มีโน้ตอีกอันหนึ่ง มีโน้ตอีกอันหนึ่ง ฮยาโอเค แหม มาอย่างไวเลย อ้าว ไว โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ มาทรอน ค่อนข้างที่จะตาบอดนะครับ สบายใจเราได้ไม่ต้องห่วง โอเคครับ
Maybe I could use this.
ลองใช้อันนี้ดูสิ อ้าว แล้วใช้ยังไงอะไม่เห็นจะได้ใช้เลย อะไรของคุณพี่ โอเคไปต่อครับ น่าจะใช้เสียงหลอกล่อนะผมว่า โอเคมีจดหมาย ขออ่านได้ไหม โอเคครับ สัญลักษณ์ทั้ง6นะครับสัญลักษณ์ทั้ง6นี้เป็นการ โอเคไม่ อ่านก็ได้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ห้องตรงกลางนั้นแน่เลยอ่ะ
Where are you two?
ใช่ครับ ผมว่าเราต้องหา เทปอ่ะ ไม่ใช่ดิ ต้องเรียกว่าแผ่นไวนิลปะในการมาเปิดครับ ชัวร์เลยอ่ะ เพราะว่า มอลลี่กับไอแซคน่าจะอยู่ในห้องนั้นแบบชัวร์100% นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า เฮ้ย อยากไปหาเพื่อนของฉันแล้ว โอเค ทางตัน สวยละ เอาละ เรารีบไว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ชิวๆ โอ้โห แล้วแบบกระซิบข้างหูแบบโอ้โห คันเลยนะตอนเนี้ย ผมอยากเช็คอันนั้นจังเลยอ่ะ <gasps> ว้าย โอ้โห มากันแบบว่า มากันเป็นเครือญาติที่ป้าที่แม่ชีคนนั้นน่ะพูดว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มแย่ลงแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าสาเหตุส่วนหนึ่งน่าจะมาจากตัวเอสเธอร์เนี่ยนะครับ
Maybe I could use this.
นะเสียงดังเกิน แล้วใช้ยังไงอ่ะงั้นเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่ง ไปที่สักที่หนึ่ง เพื่อไปหา แผ่นไวนิลครับแผ่นเปิดเสียงนะแผ่นเสียง อะไรก็ตาม โอ้ยมาไปตอนนี้เนี่ยโอเคกลับห้องนอนไหมไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ นี่ไงเจอแล้วครับไวนิล โอเค เท่านี้เราก็แค่ ต้องไปเปิดครับ เปิดหลอกล่อนะแล้วก็เข้าไปในห้องนั้นให้ได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มาอย่างมาทรอน แม่ชี ไม่อยู่ใช่ไหมโอเคไปละ แอแฮมแอแฮม เปิดเพลงครับ มาแล้ว แล้วเราก็จะได้แอบเข้าห้องไป ต้องรออีกนานไหมเนี่ยมันถึงจะไปได้อ่ะโอเคได้อยู่ครับ ผมว่าเกมนี้คือแบบว่ามันหัวร้อนนิดๆนะ คือแบบ เล่นมาหลายตอนแล้วนะครับค่อนข้างที่จะ หัวร้อนใช้ได้เลยแหละนะครับ โอเค ไปกันเถอะวุ้ย โอ้โหมิสโบมาแล้วฮะ อ้าวแล้วหายไปแล้วครับเสียงนั้น
Molly,
มอรี่ ไอแซค
Isaac, are you in there?
อยู่นี่หรือเปล่า
They locked us in here.
เอสเธอร์ เขาล็อกเราอยู่ที่นี่
Is in Miss Beverly's room.
กุญแจ อยู่ที่
Get us out of here.
ห้องคุณเบเวอรี่พาเราออกไปจากที่นี่ที ไอ้หยา
Why are they both in there?
ทำไมทั้งสองอยู่ที่
What did they do wrong?
นี่ล่ะ เขาทำอะไรผิดเหรอ นั่นดิฮะ โอเคครับ เราต้องไปที่ห้องของ คุณนายเบเวอรี่ครับ ซึ่งก็ อยู่ด้านล่างสุดเลยนะ ไม่ใช่ดิ อยู่ในห้อง โอ้โห อยู่ในห้องสมุดครับ ซึ่งไกลโคตรๆวาย ไอ้หยาต้องมาแอบอะไรแบบนี้เนี่ย โอเค ได้เวลาไปเก็บกุญแจครับ อยากจะรู้เหลือเกินว่า อันนี้คือจะมาเปิดตู้เลยไหม จะได้แบบแห่ สวัสดีค่ะ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเค เราต้องตามเข้าไปนะครับ ตามเข้าไปแบบเงียบๆ นิ่งๆ เว้ย จะทำอะไรอ่ะ อุ้ย ก็ได้วะ ไปละ ไปอีกทางหนึ่งก็ได้ อ้อมไปละกัน เราต้องอ้อมไปครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนขวางเยอะเหลือเกิน มา เรามาทางนี้บ้าง โอ้โห แม่ชีเยอะจัดๆ เมื่อกี้ผมเห็น ว้าย โอ้ย แหม คือถ้าแบบแม่ชีเขาแบบมองไม่เห็นจริงๆเนี่ย ก็เปิดไฟให้มันสว่างกว่านิดนึงก็ได้นะ เนี่ยมีโคมไฟมีตะเกียงเต็มไปหมดอะ ดันมืดซะงั้น ดันประหยัดไฟ อะไรกัน โอ้ว้าย ให้ตายถ้าถามจริง เขาเดินว่อนเลยอะ เดินแบบ สุดเขต มันนัดประชุมคุยกันเหรอเมื่อกี้ อะไรวะ ด้านล่างมี3คนครับ ด้านบนอีกไม่รู้เท่าไหร่ มี4แล้วนะ คือแบบ ฟูลแพ็คอะ คือเขาไม่หลับไม่นอนกันเหรอวะ ไปหลับบ้างก็ดีนะ จริงๆ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน โอเคลงได้แล้วครับ ตอนนี้ปลอดภัย ยังไงดี ต้องเดินแบบเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ หยุด ว่าแล้วเชียว มาไหม โอเค มาครับ รีบผ่านไป วิ่งไปต่อเลย เร็วเข้า หนูอย่าเพิ่ง โอ้โห รบกวน อะไรกันเนี่ย ไปนอนเถอะ ไปนอน นะครับ จะได้จบ โอ้โห โอ้โห Jesus Christ พระเจ้าทรงโปรด ต้องใช้ประตูต้องใช้อะไรให้มันแบบว่า อันนั้นเลยครับ แล้วเขาไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเซฟตรงไหนด้วยดิ โว้ยรีบลงเร็ว เซฟตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ
Give yourself to us.
What the hell เอาตัวแกให้พวกเรา อยู่ดีก็ อะไรอะคำรามเฉยเลย โอเค เริ่มน่ากลัวแล้วฮะ ที่น่ากลัวกว่าคือแม่ชี แม่ชีตามไม่หยุด ตามไม่หยุด สุดที่ห้องนี้ จะตามอยู่ไหมเอ่ย ว้าย ตามมาจริงว่ะ คือแบบ เดินสุดขึ้นสุดลงสุดมากคนนี้ ไปต่อครับ เร็วเข้า โอ้ย เกือบไปแล้ว Esther is walking around the night ถ้าจับเธอได้ พาเธอลงไปด้านล่างโดยด่วน เขารู้แล้วครับว่าเอสเธอร์เนี่ยชอบเดินเล่นนะแถวนี้นะครับ เขาก็เลยมาระมัดระวัง ผมว่านะตัวเบเวอรี่เนี่ยต้องทำการบูชายัญ เด็ก หรือเปล่า เป็นไปได้นะผมว่า โอเค เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะว่าแบบเหมือนแบบ เขาพยายามจะห้ามมากๆเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าต้องอุ๊ย จดหมายครับ โอ้ The Entity ครับ สัตว์ประหลาดในจินตนาการนี้แท้ที่จริงแล้วมันคือเทพที่ทรงพลังที่ได้ควบคุมโลก Underworld ดินแดนที่เหนือการมีชีวิตอยู่ เทพองค์นี้ที่แต่ก่อนเคยเป็นผู้ปกป้องความหวัง ในตอนนี้ได้ถูกขับไล่โดย The Above และส่งมายังห้วงอันมืดมิด เพราะเหตุการณ์ที่เคยกระทำผิดและความชั่วช้าที่ได้ก่อขึ้นมา สัตว์ประหลาดตัวนี้คือสิ่งที่รวบรวมปีศาจและความบาปเข้าด้วยกันในหลากหลายคัมภีร์ทางศาสนาต่างๆมากมาย โอ้โห โอเค เข้าใจละ เข้าใจแล้วครับ มันแปลกๆละ ซึ่ง Entity เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องเลยก็ว่าได้นะ ดูจากสภาพในตอนนี้นะครับ อุ้ย โอ้โห ก็ว่าทำไมประตูมันเปิดอยู่ให้ตายเหอะ เอาแล้วความน่ากลัวเริ่มแบบแผ่ขยายครับตอนนี้มือผมเริ่มสั่น สิ่งกระซิบนั้นไม่เคยหยุดเลย ฉันไม่ปลอดภัยในการเดินแถวนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างดูเราแน่ๆ จากแม่ชีรูทครับ โอ้โห เอาแล้วกุญแจครับ โอเค ขามาเนี่ยไม่เท่าไหร่ ขาไปเนี่ยโดนแน่ๆเลยว่ะ ผมว่าโดนจับไปใต้ดินอะชัวร์ โอ้โหคุณป้าเวลลี่ต้องมาครับต้องมาชัวร์ๆเลยแหละ ดูจากสภาพแล้ว รีบวิ่งเลยดีกว่าครับ เฮ้ย โอ้โห มาได้ยังไง เฮ้ยหยุด
Molly might be right.
มอรี่อาจจะ ถูกก็ได้
Maybe I am going crazy.
บางทีฉันอาจจะเป็นบ้าไปแล้ว โอ้โห แล้วเมื่อกี้คือแบบระยะเผาขน คือถ้ากด E ไม่ทันคือตายเลยครับเมื่อกี้ แม่งเอ้ย มีคนอยู่ โอ้โหคนแบบชุกชุมมากๆคนชุกชุมสุดๆ โอเคครับไป โอเคเข้าใจแล้วทำไมถึงชุกชุม โอเคไปแล้วครับ นี่คนหรือว่ายุง ชุกชุมเฉย อุ้ย รีบกลับรีบกลับก่อนรีบกลับก่อนที่จะเจอปัญหาเหลือแค่ต้องขึ้นไป ห้องชั้น3แล้วโอ้โห มากันเต็ม แล้วมีคนหยุดตรงนี้ซะด้วย ไปต่อเลย เดินไปต่อเลยนั่นแหละ สวยงาม แจ่มแจ้ง เย้ย เดินสวนทางกันซะงั้น ว้าย โอ้ยจะบ้าตาย จะบ้าตายรายวันรายเดือน399อะไรวะเนี่ย โอ้โห มิสเตอร์ฮอป และป้าเขาก็ไม่มีใครเห็นกันสักคนนะ ที่นี่มาเห็นกูดิโอเคครับดีมากๆดีมากๆเกือบถึงแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ว่าแต่มันคือห้องไหนกันนะ ผมจำมาได้ แต่ว่าอยู่แถวนี้แหละครับ ห้องนี้ไง โอเค เปิดประตู
Thank you, Esther.
ขอบคุณเอสเธอร์อุ้ย
I warned you, didn't I, Esther?
ฉันเตือนเธอแล้วนะ ใช่ไหมเอสเธอร์มากับฉัน
Come with me now!
เดี๋ยวนี้เลย
But Miss Beverly, Molly and Isaac are...
แต่ว่าเบเวอรี่มอลลี่กับไอแซคเขา ใต้ดิน เอาแล้วไงโดนลากไปใต้ดินแล้วครับ
Please,
ขอร้องค่ะคุณเบเวอรี่
Miss Beverly, I...
This is your own fault, Esther.
ฉัน นี่คือความผิดของเธอนะ
Maybe a night with the rats will teach you how to behave,
เอสเธอร์ บางที การนอนกับหนูสกปรกมันจะได้สอนพฤติกรรมของเธอเอ้ย
you horrible child.
Miss Beverly?
คุณเบเวอรี่ คุณเบเวอรี่ ไอชิบหาย โอ้โห นี่มันเหนือธรรมชาติไปแล้ว ยังไงล่ะ เฮ้ยทำอะไรได้ โอเคใช้มีดครับ มีดอะไรท่อ ดึงท่อมา เปิดประตู ไอชาไม่ดีแล้วครับ
It's locked.
มันล็อก
But this is the way we came through.
แต่นี่คือทางที่เข้ามาไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ดีแล้วฮะ เฮ้อ เอาแล้ว เฮ้ย
Mr. Hopp,
มิสเตอร์ฮอ ป
am I dreaming again?
นี่ฝันอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ฝันอะ นี่มันของจริงเลยพี่บ่าว Not the dreaming อุ๊ย อะไรอะ เข้ามาทำไมนี้ โอเค เราต้องโดดเข้าไป เฮีย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะจัดจัด อะไรกันเต็ม นี่มันทำมาโอ้ยจะพอเฮ้ย
Play hide and seek with us?
จะเล่นซ่อนแอบกับเราไหม
Mr. Stripes.
มิสเตอร์สไตรป์เหรอ โอ้ยโอ้ยเอา อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค ฮะ ยังไงดีเนี่ย ฮึบฮึบฮึบโอเคสวยงามครับยังได้อยู่ จะมาเล่นซ่อนแอบไหมไม่เอาได้ไหมอะไม่อยากเล่น ต้องซ่อนตรงนี้แน่เลยว่ะ ต้องมีอะไรโผล่มาไหมอะ โอ้ย เฮีย เฮีย อ๋อ อุ้ย
We just want to play.
เราอยากจะเล่น เท่านั้นเอง
Wake up, Esther.
ตื่นเธอเอสเธอร์ ไม่ต้องตื่นแล้วนี่ความจริงล้วนๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรผสม โอ้ยไปแล้วครับ โอเค เหลือแค่ลิฟต์โอ้โหลิฟต์แล้วดันตันด้วยลิฟต์อะลิฟต์มันขึ้นไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
I need to get power to this lift.
ฉันต้อง เปิดให้มันมีพลังงานซะก่อน พลังงานเยี่ยมเลย แล้วมันพลังงานอะไรตอนนี้ โอ้โห
I could pry this open.
ต้องงัดเพื่อเปิดออกมา ไม่นะมิสเตอร์ฮอบ อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ ดันไป ผมว่าเราต้องดันไปครับ เดี๋ยวมิสเตอร์ฮ อปจะตกลง
I could pry this open.
มาใช่ไหม แล้วก็แค่โดดตรงนี้แล้วก็โดดข้ามไปเลยว้าย โอเคเราทำถูกแล้วเราทำถูกแล้ว ทำถูกแล้วไอ้ หนูเอสเธอร์
I could pry this open.
ฮึบฮึบเอาเลยครับโอเค มินิเกม Special Stage ครับ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวนะอ๋อเป็นมินิเกมแบบนี้อย่างนั้นเหรอ สะดวกผมดิ ผมชอบแบบนี้ platforming ถนัดถนัดถนัดจัดจัด เฮ้ยชึบเอ้ยชึบเอ้ยชึบ โอ้ยโหยสูงเกินเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่รอดเสียแล้วนะฮะ แต่พอดีผม เก่งเรื่องการปากัว แต่อันที่สองครับ โอ้โหแล้วอยู่ด้านล่างสุดซะด้วยเหมือนผมลืมไปอีก4อัน ไม่ต้องห่วงครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมีคลิปแบบว่าไปเอาแมนดาเลียนทุกอันอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ตอนเนี้ย หนีก่อน นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องให้เราหนีแน่ๆ
I could pry this open.
ฉันต้องแงะเปิดออกมา หนีเลยหนีมา เดี๋ยวแบบ มันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันเร็วกว่าที่คิดว่ะ ตกปุ๊บวิ่งเลยครับ ชึบโอเคเข้าห้องนี้ ไอ้ยา ได้แล้วครับ ดันอันนี้ไปก่อนแล้วเก็บ0715อ่ะฮะ แล้วนี่ล่ะ แฉลงประแจ แฉลงถูกแล้วนะครับ โอเคไปครับ ไปงานตรงนี้กัน มิสเตอร์ฮอปยังอยู่ไหมนะไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคดึงออกกุญแจ เอาไปทำอะไรนี่
I need to get power to this lift.
อ๋อโอเคได้เข้าใจ หรือว่านี่คือ อันนั้นวะ กลับไปยังแบบด้านบนอ่ะเออนี่แน่เลย ไม่ใช่ นี่ไงเอ้า นี่มันกลับมาที่แรกแล้วเนี่ย แล้วจะเอากุญแจใช้ที่ไหนคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมทำการนั่งหามาเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือต้องทำแบบนี้ฮะ ต้องดันนี่มาปุ๊บ แล้วขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปเปิดนะ แบบนี้ก็ได้เหรอวะ โอ้โห0715ครับ ไป ได้หมดอะตามนั้นโอเค let's go ขึ้นลิฟต์ได้แล้ว มันก็ต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหมล่ะ ชั้นหนึ่งอะ
<sighs> It stopped.
โอ้ให้ตาย เถอะมันหยุด
I suppose this is why the lift was out of order.
ก็ว่า ทำไมมันถึง
I'll have to climb.
ต้องแบบว่าต้องหยุดใช้ไปก่อนครับต้องปีนนะ โอเค1 2 3เอสเธอร์ลูก นี่ลูกเป็นใครอ่ะ ลูกเป็นอะไร โอ้โห ขึ้นถามจริงเหอะเดี๋ยว เอสเธอร์ลูก ถึงแม้ว่าจะเป็นคุณยายในภาคแรกก็เหอะแต่ว่า เอสเธอร์ทำอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย นี่คือแบบสุดยอดนัก parkour ระดับโลก เยี่ยมเลยกู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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 เฮ้ยโอเค มันไปตรงนี้ได้ Three Curses ครับ คำสาปทั้งสาม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืม
<sighs> Thank goodness.
ขอบคุณพระเจ้า
Now, if I can just get back to bed, I can wake up from all of this.
ถ้าฉัน กลับไปที่นอน ได้ ฉันน่าจะ ตื่นจากความฝันทั้งหมดนี่ เดี๋ยวขอ ต้องย้อนกลับยังไงอะฮะกลับไม่ได้เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับต้องขอบคุณเกมนี้นะฮะที่เขายังมีแบบ
It stopped.
ช่วงเวลา
I suppose this is why the lift was out of order.
ลิฟต์ให้เราได้ แบบเข้าอยู่ นะ
I'll have to climb.
ไม่งั้นต้องเล่นตั้งแต่ตอนที่อยู่ใน ชั้นใต้ดินนะครับจะบ้าตายรายวันอย่างนั้นนะ โอเค เราต้องชึบเราต้องพากลัวกันใหม่ครับ ผมว่าด้านบนน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะผมว่านะครับ แต่ก็กระโดดเหนื่อยอยู่แหละตอนเนี้ย เฮ้ยโอ้ยมา ไม่พลาดหรอกโอเคครับมีทั้งเหรียญมีทั้ง แหวนวงเวทนะลองดูครับ Special State เฮ้ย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  โอ้ น่ะโอ้โห นี่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอแล้วกระโดดเนี่ยไม่ใช่แบบ คือมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ คุณพี่ แต่ให้ผมกระโดดทุกครั้งที่แพ้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดิฮะ อย่างน้อยเงินก็ไม่ต้องเก็บซ้ำ มาเราต้องก้มฮะ อันแน่ ไม่ได้กินหรอกว้าย โอ้โหตรงไหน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 ตรงด้านซ้ายด้านซ้าย ไฮ โอเคครับเราต้องมองดูดีๆเลยด้านบนมันค่อนข้างจะว้าโอ้ยด้านล่างก็มี หนามอีก อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะตอนนี้ แล้วผมต้องอยู่รอดให้ได้ ไปในช่วงเวลาที่กำหนด โอเคทางเดิม มันครั้งละ10วินะครับอันเนี้ยทุบครั้งหนึ่ง10วิ ก็คือผมต้องทนอีก5รอบ ถ้าผมไม่บ้าตายซะก่อน อีก4ครั้งครับอีก3ครั้ง เฮ้ยหนีไม่ได้รอดไม่ได้แอมด้านขวาโอเค เอาละ เดินจุกครับจุกจุก จุกระดับเซียน ตรงกลางยังดี ที่อยู่ตรงกลางไม่งั้นผมอาจจะม่องเท่งแล้วฮะเมื่อกี้ ผมบอกเลย มาอีกแล้ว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 ด้านซ้ายรอบนี้ด้านซ้าย อีกครั้งเดียวครับน่าจะอีกครั้งเดียวแหละหรือไม่ก็ครั้งนี้แหละครั้งนี้จบเลย ครั้งนี้จบเลย เก็บโอเคครับสวยงาม ได้มาละเหรียญที่3น่าจะเป็นแบบพวก best เขาเรียกอะไร good ending อ่ะ แต่ต้องเรียกว่า best ending มากกว่านะครับ อุ้ย โอเคเดี๋ยวเรารีบไปกันต่อดีกว่านะฮะ